Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kru Dear Teaches English. สำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันเป็นคาบที่ 8 แล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทักทายกันก่อนเลยค่ะ ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ Hello Hello How are you all my students? เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆของคุณครู คุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะสบายดี มีสุขภาพที่แข็งแรง และที่สำคัญต้องมีความสุขนะคะกับการเรียนออนไลน์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะ คุณครูจะพยายามทำให้บรรยากาศการเรียนของเราสบายๆที่สุดนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้คุณครูมีการ์ตูนมาให้เด็กๆดูค่ะ เด็กๆลองดูกันนะคะว่าเรารู้จักการ์ตูนเรื่องนี้กันหรือเปล่านะคะ ลองดูกันนะคะจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับวิดีโอเมื่อกี้ที่คุณครูให้เด็กๆดูนะคะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะ Snow White นะคะ Snow White ซึ่งเด็กๆหลายคนน่าจะเคยดูเนาะ มีตัวละครที่สำคัญอยู่ในฉากเมื่อกี้นะคะ ก็คือมี Snow White คือผู้หญิงนะคะ คนนั้น แล้วก็มีคนแคระนะคะ อีกทั้งหมดกี่คนนะ 7 คนนะคะ คราวนี้ให้เราสังเกตความแตกต่างระหว่างตัวละครทั้งหมดนะคะ ว่าคนแคระกับ Snow White ต่างกันยังไง ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ บางคนบอกว่า Snow White เป็นผู้หญิง คนแคระเป็นผู้ชายก็ได้ มีอะไรอีกคะ บางคนบอกว่าคนแคระตัวเตี้ย แต่ Snow White สูง ใช่ไหมคะ Snow White ตัวสูงเนาะ โอเค ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์อธิบายลักษณะของคนนะคะ 3 คำด้วยกันนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คำที่ 1 นะคะ คือคำว่า short. Repeat after me. เด็กๆออกเสียงตามครูด้วยนะคะ short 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 แปลว่าเตี้ยนะคะ short. He is short. ผู้ชายคนนี้นะคะ ตัวเตี้ยนะคะ ผู้ชายคนนี้ตัวเตี้ยเนาะ โอเค อ่ะ อีกหนึ่งคนค่ะ ดูที่หนึ่งคน เหมือนกับ Snow White เลยสูงมากๆ เมื่อเทียบกับคนแคระนะคะ อ่ะ tall ออกเสียงตามด้วยนะคะ tall tall โอเค สูงนะคะ ผู้ชายคนนี้สูงมากเลย โอเค Repeat after me one more time. Short, short, tall, tall, short, tall. โอเค เด็กๆจำคำศัพท์ให้ได้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูต่อไป คุณครูสังเกตดูในวิดีโอเมื่อกี้นะคะ ทั้ง Snow White ทั้งคนแคระเลย มีลักษณะหนึ่งอย่างก็คือเป็นคนที่ตลกนะคะ ตลกในภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า funny funny funny. Repeat after me. Funny. ถ้าใครรู้จักผู้ชายคนนี้นะคะ คือชื่อว่าอะไรคะ What is his name? เรารู้จักเขาในนามของ Mr. Bean. Mr. Bean เป็นคนที่ตลกมากๆเลยใช่ไหมคะ เราดูการ์ตูน เราดูหนังเกี่ยวกับที่มี Mr. Bean อยู่ในนั้นเนี่ยตลกหมดเลยนะคะ โอเค He is funny. Mr. Bean is funny. โอเค Repeat after me. Funny. โอเค อ่ะ คราวนี้นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกหนึ่งรอบนะคะ เตี้ยในภาษาอังกฤษคือ short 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 สูงคือ tall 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 โอเค อ่ะ ตลกคือ funny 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 โอเค คราวนี้คุณครูอยากให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนค่ะ Student's book เปิดหนังสือเล่มนี้นะคะ Student's book โอเค Turn to page 32 32 เปิดไปหน้าที่ 32 ค่ะ เปิดไปหน้าที่ 32 เลยนะคะ โอเค พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะ เปิดไปหน้าที่ 32 นะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอคุณครูจัดการกับวิดีโอก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค อ่ะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 32 นะคะ เจอเนื้อเรื่องแบบที่คุณครูกำลังขึ้นให้บนหน้าจอนะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆฟังนะคะ ฟังแล้วก็ออกเสียงตามด้วย พยายามอ่านตามไปด้วยนะ คะ
Oh, he's short.
She's tall.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hello, I'm Snow White.
He's funny.
Yes. <laughs>
โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบ พร้อมกับดูความหมายนะคะ โอเค อ่ะ เด็กๆดูที่หน้า 32 ของตัวเองเลยนะคะ อ่ะ ดูที่กรอบที่มีเลข1เลยค่ะ ดูที่กรอบที่มีเลข1เลยนะคะโอเค อ่ะ กรอบที่มีเลข1อยู่นะคะ อ่ะ ออกเสียงตามครูด้วยนะคะ Oh, he's short. Oh, he's short. Snow White เขาเป็นคนพูดนะคะ เขามองไปที่คนแคระแล้วเขาบอกว่า Oh, he's short. Snow White บอกว่าคนแคระทำไมคะ Short คืออะไรคะ เมื่อกี้เราเรียนกันไปแล้ว short คือเตี้ยนะคะ โอเค he's short ต่อไป Snow White พูดไปแล้วเมื่อกี้ คราวนี้มาดูข้อที่2นะคะ สี่เหลี่ยมอันที่2นะ คนแคระบ้างนะคะ คนแคระเขาพูดว่า she's tall she's tall she's tall อ่ะ repeat after me she's tall โอเค she's tall คือคนแคระบอกว่า Snow White เนี่ยสูงนะคะ สูงจังเลยต่อไปค่ะ โอเค คราวนี้ Snow White เจอคนแคระทั้ง7แล้วนะคะ Snow White ก็ count count โอเค อ่ะ นับพร้อมๆกันเลยค่ะ one two three four five six seven มีคนแคระทั้งหมด7คน Hello, I'm Snow White.
Hello, I'm Snow White. สวัสดี ฉันชื่อ Snow White นะSnow White แนะนำตัวกับคนแคระนะคะ ต่อไปSnow White คนคุยกับคนแคระนะคะ มีคนแคระอีกคนหนึ่งนะคะกำลังเล่นลูกบอลอยู่ใช่ไหมคะ ลูกบอล 4 ลูกโยนไปโยนมานะคะ ตลกมากเลยคราวนี้คนแคระคนนี้เนี่ยเขาก็พูดว่า He's funny. He's funny. Funny เมื่อกี้เราเรียนกันแล้ว แปลว่าอะไรคะ What does it mean? Funny แปลว่าตลกนะคะคนแคระบอกว่าเนี่ย คนแคระคนนี้เนี่ยตลกจังเลย Snow White เห็นด้วยไหมคะ Snow White ตอบว่า yes. Snow White เห็นด้วยไหมSnow White เห็นด้วยนะคะ Snow White บอก yes แล้วก็หัวเราะด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านะคะ Snow White บอกว่าตลกมากเลย คนแคระคนนี้เนี่ยนะคะง่ายๆนะคะ บทความเรื่องนี้เนี่ยง่ายๆนะคะ นักเรียนสามารถฝึกอ่านที่บ้านกับผู้ปกครองได้นะคะ แล้วก็ดูความหมายได้เลย แล้วกลับไปที่บ้านเราเห็นสมาชิกในครอบครัวของเรา คนไหนเป็นยังไงเราอธิบายด้วยนะคะ คนไหนสูง คนไหนเตี้ย คนไหนเป็นคนตลกเด็กๆสามารถพูดคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปวันนี้ได้เลยนะคะคราวนี้เด็กๆเอาหนังสือเล่มแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าที่เราเรียนกันคำศัพท์เมื่อกี้เด็กๆจำได้หรือยังนะคะ Turn to page 34 เปิดไปหน้าที่ 34 นะคะ Turn to page 34 เปิดไปหน้าที่ 34 นะคะเด็กๆก็จะเจอหน้าตาของแบบฝึกหัดนะคะ เหมือนกับที่คุณครูโชว์ให้ดูบนหน้าจอนะคะ เราจะทำตอนข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ ด้านล่างเราจะไม่ทำอะไรก่อนนะคะ เราจะทำเฉพาะส่วนที่คุณครูให้เด็กๆดูในหน้าจอตอนนี้นะคะ โอเค อ่ะคำสั่งเขาบอกว่า listen listen คือฟังนะคะ เมื่อไหร่ที่เด็กๆเห็นเครื่องหมายแบบนี้ แสดงว่าเด็กๆจะต้องฟังก่อนทำนะคะ Listen and tick. Listen and tick. Tick ก็คือขีดถูกนะคะทำเครื่องหมายขีดถูก โอเคไหมคะ เครื่องหมายขีดถูกนะ โอเค Listen and tick โอเค อ่ะ แต่ละข้อนะคะจะมีตัวเลือกมาให้ 2 ข้อ A กับ B เด็กๆจะต้องฟังดีๆว่าคุณครูหมายถึงคนไหน สมมุติอ่ะข้อที่ 1 สมมุติคุณครูหมายถึงผู้ชายคนนี้ เด็กๆก็จะ tick ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณครูหมายถึงคนนี้เด็กๆก็ติ๊กที่ B โอเคไหมคะ อ่ะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 He's tall and he's 8. He's tall and he's 8. Okay. He's tall and he's 8. เด็กๆต้องเข้าใจคำว่า tall เข้าใจคำว่า eight คุณครูบอกอายุมาให้ด้วย แล้วบอกลักษณะของคนคนนั้นด้วย ว่าสูงหรือเตี้ยหรือตลกแล้วอายุเท่าไหร่นะคะอายุเราดูตรงนี้นะคะ ในป้ายที่อยู่หน้าแต่ละคนจะมีอายุอยู่นะคะ อันนี้ข้อที่ 1 นะคะ ที่ครูอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะ He's tall and he's 8. เด็กๆเลือกข้อไหนคะ tall คือสูง ใช่ไหมคะ tall คือสูง เนาะ แล้วอายุ 8 คือ 8 ขวบนะคะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ A เด็กๆก็ขีดถูกลงไปเลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ค่ะ number two. She's short. She's short and she's 7. She's short and she's 7. She's short and she's 7. Short คืออะไร seven คืออายุเท่าไหร่นะคะ ได้คำตอบหรือยังคะ ถ้าได้แล้วเด็กๆ ขีดถูกเลยอ่ะ she's short คือสูงหรือเตี้ยคะ เตี้ยนะคะ and she's 7 อายุของเขาคือ 7 ขวบ 7 ขวบคือคนไหนคะ ข้อ A เลยนะคะ โอเค อ่ะ ทันไหมคะ ต่อไปคนที่ 3 ค่ะ คนที่ 3 She's short and she's 9. She's short and she's 9. She's short and she's 9. ข้อนี้คุณครูไม่ใส่คำตอบไปให้ ให้เด็กๆเลือกเองนะคะ ว่าจะเป็นข้อ A หรือ B นะคะ She's short and she's 9. และข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ He's tall and he's 7. He's tall and he's 7. He's tall and he's 7. โอเค ได้คำตอบหรือยังคะ โอเค ถ้าได้คำตอบแล้วตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวครูค่อยไปดูคำตอบของเด็กๆเองนะคะ แต่ถูกผิดคุณครูไม่ได้หักคะแนนนะคะอ่ะคราวนี้อีกหนึ่งหน้าค่ะ เด็กๆดูหน้าถัดไปนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆทำแป๊บเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีเวลาเหลือไปพักผ่อนไปเล่นได้เลยนะคะ แต่ทำให้เสร็จก่อนนะ โอเค อ่ะ เปิดไปหน้าที่ 35 ต่อเลยค่ะ Turn to page 35 35 โอเค คำสั่งนะคะ เขาบอกว่า count คือให้เราทำอะไรคะ นับนะ count and match เรานับตรงนี้ว่ามีเท่าไหร่ แล้วเรา match คือโยงเส้นจับคู่นะคะ ด้านซ้ายกับด้านขวาเนาะ แล้ว and then color color คือระบายสีนะคะ ระบายสีที่รูปให้สวยงาม and trace trace ก็คือเขียนตามเส้นประ โอเคไหมคะ อ่ะ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวเราทำพร้อมกัน 2 ข้อนะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 เป็นรูปดินสอ pencils โอเค pencils. How many pencils are there? You have to count. You have to count. Okay, let's count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seven pencil. Seven pencil. เราก็โยงเส้นเลยค่ะ Match to seven seven pencil นี่มีเลข 7 อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะสีเขาระบายมาให้เราเรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไปเราก็เขียนตามเส้นประนะคะ เขียนตามเส้นประเนาะ พยายามเขียนให้ตรงเส้นให้สวยที่สุดนะคะคุณครูพยายามเขียนให้ตรงเส้นนะคะ โอเค seven เสร็จไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ค่ะ Book. Okay, these are books. How many books are there? Let's count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nine books. Nine books. And then let's color books. Okay, ระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ ระบายสีสวยๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ห้ามตามคุณครูนะ อันนี้ถือว่าคุณครูเนี่ยทำงานไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ของเด็กๆเนี่ยคุณครูหวังว่าจะเห็นงานที่เรียบร้อย ดูแล้วสบายตานะคะ ดูแล้วอยากให้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะ โอเค อ่ะ แล้วก็ลากเส้นมาที่เลข 9 คือ 9 ใช่ไหมคะ And then trace ลากเส้นตามเส้นประด้วยนะคะ trace โอเค เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย 2 ข้อนะ อีก 3 ข้อที่เหลือนะคะ มี pens, triangles and circles คุณครูอยากให้เด็กๆไปทำเอง ทำต่อเองให้เสร็จนะคะ แล้วเหมือนเดิมนะ ส่งถ่ายรูปนะคะ ส่งการบ้านมาให้คุณครูด้วยนะคะ ในไลน์กลุ่มส่งการบ้าน หรือจะส่งมาในเพจ Kru Dear Teaches English ก็ได้นะคะมีคำถามมีปัญหาอะไรสงสัยตรงไหน นักเรียนสามารถบอกคุณครูได้เลยนะคะ ผู้ปกครองสามารถพิมพ์ข้อความส่งมาให้คุณครูได้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เหมือนเดิมเลย ขอบคุณสำหรับทุกความร่วมมือ ขอบคุณผู้ปกครอง ขอบคุณนักเรียนทุกๆคนที่อดทนที่ตั้งใจนะคะ แม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ แต่ทุกคนก็ใส่ใจ ทุกคนก็ตั้งใจ คุณครูหวังว่าเราจะได้รับผลลัพธ์ จะได้รับผลตอบแทนที่ดีกันทุกๆคนเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ บาย อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์